ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น16อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 มิถุนายน ก็โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง ใบนี้ครับ เป็นแนวทางวันชายหลักหน่วยล่าง ก็แบ่งปัน80นะ แบ่งปัน80 2สูตร2สูตร ชูน8และก็0แบ่งปันชูน แบ่งปันชูน2ตัวให้ พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม Wut เบ่งปันเด่นล่าง4ตัว ก็แบ่งปัน1345 1345ท่านผู้ชม แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแนวทางหลัก10แบบ4ตัว หลัก10แบบ4ตัวนะ8915 8915ก็แบ่งปัน4ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง8915ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับใบนี้ แต้มรวม2ตัวล่างแต้มรวม2ตัวล่าง68014 68014 แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผม ใบนี้ครับ กุ้ง แนวทาง ดับ10ล่าง เบ่งปันดับ1แล้วก็2เบ่งปันดับ1แล้วก็2แนวทางที่แล้วเบ่งปันดับ6แล้วก็8แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับ1กับ2แบ่งปันดับ2ตัว ให้พิจารณาไปต่อกันเลยใบนี้เอกเหมือนย่า แบ่งปันทันหลักร้อย แบ่งปันสูตรที่1สูตรที่2 09สูตรที่1สูตรที่2 09อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ใบนี้ครับ Wut แบ่งปันเด่นล่าง8ตัวเดียว รอง4 5 8 4 9 4 8 5 8 3การ1 4แล้วก็8 2ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ต่อไปครับผมใบนี้ กัปตัน เด่นคู่ตดบูน เบ่งปัน5 7 5 9 8 7 8 9 5 7 5 9 8 7 8 9นะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเรียวนะ ต่อไปครับใบนี้ เบ่งปันแนวทางดับหลักร้อย ดับหลักร้อย ก็แบ่งปันดับ4 6 5 3สูตร 3สูตรนะ4 6แล้วก็5แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เณรแก้วเบ่งปันแนวทางเด่นบน6กับ3แล้วก็เด่นล่าง8 9นะ เด่นบน6 3เด่นล่าง8 9ท่านผู้ชม แบ่งปันแนวทางบน2ตัวล่าง2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้วันชัย ครบล่าง8ตัว ก็แบ่งปัน4 5 6 7 8 9 0 2 4 5 6 7 8 9 0 2แบ่งปัน8ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง10หน่วยจับคู่ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาท่านผู้ชม ฝั่งซ้ายหลัก10 5ตัวฝั่งขวาหลักหน่วย5ตัว จับคู่ 3 6 3 7 3 8 3 9 3 2 4 6 4 7 4 8 4 9 4 2 5 6 5 7 5 8 5 9 5 2 6 6 6 7 6 8 6 9 6 2 7 6 7 7 7 8 7 9 7 2ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางหลักร้อยสิบหน่วยแบบตัวเดียว ก็แบ่งปัน5ตัวเดียวนะแบ่งปัน5ตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยสิบหน่วย แบ่งปัน6ตัวเดียวนะ แบ่งปัน6ตัวเดียวเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมตัวเดียว110หน่วย ก็เคปหน้าจอได้นะเคปหน้าจอได้เนาะ ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยล่าง แบบ2ตัว2สูตรไม่ชูนแปลก3แปลก3คู่เดียวเนาะ อดีตผ่าน ไม่ชูนนะ จับคู่ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้แสงเดือนแบ่งปันแต้ม2ตัวบนนะ แบ่งปันแต้ม0แต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้ม0แต้ม3แต้ม4แต้ม5แบ่งปัน4ตัว4แต้มให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ครับเสด็จเหนียว ก็แบ่งปันแนวทาง10หน่วยล่างจับคู่ หลัก10หลักหน่วยหลัก10หลัก10 2 4 5 6หลักหน่วยชุนนะ หลัก10 4ตัวหลักหน่วยชุน6กับ8จับคู่2 6 2 8 4 6 4 8 5 6 5 8 6 6 6 8เสด็จเหนียวนะเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม